กินข้าวนำกันครับพี่น้อง <laughs> ปลามื้อนี้อันนี้ทอดปลาขาวเนาะแม่
ปลาไข่
เอาปลาไข่ ตำพริกพี่น้องพริกดิบ ปลาทอดปลาข้าวเหนียวห่อนๆครับ ปลา ได้ปลาขาวมันต้องใส่แม่
ตลาดเด้
อ๋อ ปื้อข้าวเหนียวห่อนๆควันออกหุยๆพี่น้อง
อืม
อือหือ อยากกินปลาขาวแต่เด็กหน่อยอันนี้พี่น้องแย่งกันกินไข่ อุ้ย มูเจ้าเบิ่งไข่ อือหือ เอ้ยหน่อยเราไปจับเรากลับบ้านนี่เลย แต่ว่าปลาขาวน่ะกลางหลาย อือหือ แซ่บ แม่อันแก้วแซ่บ
นะ
แก้วแซ่บ
โอ้ยคันแก้วแซ่บก็ตำแต่แก้วดีตัว
อืม ผักต้มผักลวกก็มีครับพี่น้อง
อ่า ผักต้มมีค่ะมีมะเขือ
อืมอันนี้ผมกินแล้วเนาะ อืม จะบอกว่า อันนี้ก็คือกับข้าวสองคนครับพี่น้อง เบิ่งปลาไข่ อือหือ
ถ้าทอดกรอบมันบ่มีก้างละ
ไข่ปลา
อืม
ไม่เอาอย่าง อือหือ มะเขือต้มครับ อือหือ
แต่บ้านบ้านผักก็บ่ได้ซื้อ
อันนี้มกน้ำใหม่
แม่น
ตัวชอบอันนั้น มักอันปลาขาว ปลาขาวตลาดคุกน้อย
แม่น
โลจังหวัดอะไรแม่
สามสิบบาทแต่ตั้งหลาย
โอ้
นี่เบิ่งมีแต่ไข่ทั้งนั้น
เป็นว่าเขาอันนี้โอ้หนูกินแค่อันนี้ก่อน
ไข่
<laughs> กินไปเท่าละโต
พุ่นน่ะปาดเบิ่ง
อือหือ มันไข่เนาะ
อืมมันหน้าฝนมันก็ต้องไข่ล่ะ อันนี้ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
นี่ผักกาดหิน
อือหือ ขาวแดงครับพี่น้อง ไอ้ต้มหัวหมูด้วยเนาะ เมียนต้มหัวหมู
แม่น อืม
อือหือ ข้าวเหนียวห่อน
เผ็ดบ่
อืมกำลังพอดีเลยนะแม่
อืม อืมแซ่บอีหลี
เนาะแก้วแสบ อยากกินกับปลาขาวทอดพี่น้องปลาขาวไข่ อือหือ ผักกาดหินมันบ่แม่
แม่น
อืม อือหือ
อืมข้าวอ่อน
อันนี้ทอดปลา อืมกรอบ
อืม มันทอดกรอบๆมันก็แซ่บ
เค็มอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าแม่เอียบนั่งอีก
อันใด
ปลา
ไผไปให้เหยียบปลาแห้งแล้วลูก
เออพอดี
ธรรมชาติอันที่ว่าเขาให้มา
อืม จำแก้วครับพี่น้อง อือหือครับตัวตายครับ